วันนี้เราได้มีโอกาสมา เยี่ยมชมบ้านน็อคดาวน์ของลุงแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมมารอบนี้นะครับ มีบ้านหลาย ๆ หลังที่เคยมาถ่ายทำไว้ ที่เคยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกัน หายไปเยอะเลยนะครับ หลาย ๆ หลังก็คือถูก ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ลุงแก้วก็นำส่งให้กับลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือบ้านค่อนข้างจะขายดีมากๆ อาจจะต้องสั่งจองล่วงหน้านะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากรอ อาจจะเลือกบ้านที่มีอยู่แล้วนะครับ สามารถเลือกซื้อได้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปชมบ้าน ของลุงแก้วนะครับ เราไปชมกันเลยครับ บ้านน็อคดาวน์ของลุงแก้วนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ หากว่าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถาม ที่เบอร์โทรที่ผมได้ให้ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยครับผม บ้านหลังนี้ขนาด เจ็ดจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เมตรครับ ส่วนราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทครับผม บ้านหลังนี้จะมีสองห้องนอนนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายขวานะครับ จะมีบันได ตรงกลาง แล้วก็จะมีระเบียงด้านหลังบ้านนะครับ เท่ากับว่าบ้านหลังนี้ประกอบด้วยสองห้องนอนและก็หนึ่งระเบียงบ้านครับผม บ้านสวยๆ เป็นไม้แท้ๆนะครับ ไม้ก็จะมีแต่ไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้แข็งแรงทั้งนั้นเลยครับผม หากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ที่ชมอยู่ก็ สามารถติดต่อสอบถามที่ลุงแก้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา หรือว่า แบบบ้าน หรืออยากจะปรึกษาเรื่องอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับบ้าน บางท่านนะครับ กำลังคิดที่ว่าอยากจะสร้างบ้านก็สามารถโทรติดต่อสอบถามที่ลุงแก้วได้เลยครับผม เราขึ้นมาชมบนบ้านกันครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกทุกคนเลยนะครับ ที่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe ให้กับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงทางช่อง Amazing Thailand จะพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนสำหรับบ้านหลังนี้กันเลยครับ ลุงแก้วบ้านเรือนไทยนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชม ที่สำนักงานใหญ่ของลุงแก้วบ้านเรือนไทยได้เลยครับผม เราก็จะพบกับบ้านหลากหลายรูปแบบนะครับ สวยๆทั้งนั้น ลุงแก้วพร้อมให้บริการครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากจังหวัดไหนมุมไหนของประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เลย ลุงแก้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีความชำนาญการ คอยให้คำแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าแขกที่อยากจะเข้าไปเยี่ยมชมบ้านนะครับ ด้วยความสวยงาม ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำคอย เดินไปกับเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเดินไปบ้านหลังไหนส่วนเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาก็เป็นราคาที่ยังสามารถต่อรองได้นะครับ ลุงแก้วก็พร้อมที่จะรับข้อเสนอครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาหรือว่าแบบบ้านหรือว่าการตกแต่งบ้าน บางทีเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ บางจุดบางแบบของบ้าน ลุงแก้วก็สามารถที่จะให้การบริการตรงนั้นได้ครับผม อย่าลืมนะครับ หากเพื่อนๆ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เข้าที่เข้ามาให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะครับ ตื่นเต้นครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ